อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมซักกัลลอฮ์คอรอนครับอาจารย์ที่เกียรติกับข่าวเช้าของเราในวันนี้ฮะเรื่องของปฏิบัติการกิ่งมะกอกของตุรกีครับที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อเสาร์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาฮะอาจารย์มองว่าตุรกีครับมีเป้าหมายอะไรกันแน่ครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
ครับ คือ ผมคิดว่าเป้าหมายของตุรกีในปฏิบัติการกิ่งมะกอกครั้งนี้นะฮะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าตุรกีเนี่ยต้องการที่จะรักษาความมั่นคง ภายในของตุรกีเป็นสำคัญนะฮะเพราะว่า
ครับ
ตุรกีเนี่ยกำลังมองว่า กลุ่มเคิร์ดนะฮะที่โดยเฉพาะกลุ่มเคิร์ด YPG นะฮะ ที่กำลังก่อตัวแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะเป็นภัยคุกคามที่ สำคัญของตุรกีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามกลางเมืองที่ ในซีเรียเนี่ยนะฮะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่ากลุ่มเคิร์ดนะฮะก็ได้รับการติดอาวุธนะครับโดย หลายฝ่ายนะครับตรงเนี้ยนะครับผมคิดว่าตุรกีมองว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับกลุ่มเคิร์ดอาจจะ ใช้อาวุธเหล่านั้นนะครับหรือสร้างกองกำลังที่ เข้มแข็งขึ้นมานะครับแล้วก็จะหันนะครับมาใช้ความรุนแรงในการ เรียกร้องนะครับการสร้างรัฐเคิร์ดใน ใกล้ๆพรมแดนตุรกีเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตุรกีจึง ไม่สบายใจเท่าไหร่กับปรากฏการณ์แบบนี้นะครับนี่คือเป้าหมายของตุรกีของการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับซึ่ง ถ้าจะมองว่าตุรกีไม่มีทางเลือกเนี่ยนะฮะก็มองได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติการเนี่ยนะฮะในอนาคตตุรกีก็อาจจะเผชิญกับความรุนแรงจาก การต่อสู้หรือว่าจากปฏิบัติการต่างๆของกลุ่มเคิร์ดที่มีมหาอำนาจภายนอกเข้ามาหนุนหลังนะครับเพราะฉะนั้นตุรกีจึงต้องตัดสินใจปฏิบัติการในลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะฮะก็ น่าจะ ไม่ทำให้ตุรกีเนี่ย ได้รับผลกระทบ มากนักนะฮะ
ครับผมครับผม
ครับ
นี่ฮะตุรกีออกมาอ้างว่าเขาเนี่ยปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติในเรื่องของการป้องกันตนเองกฎบัตรดังกล่าวคืออะไรครับอาจารย์ทำไมถึงอยู่ดีตุรกีเนี่ยจึงสามารถที่จะไปปฏิบัติการดังกล่าวในพื้นที่ของประเทศซีเรียได้ครับ
ครับผมคิดว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะฮะการที่ตุรกีอ้างสิทธิ์ในการป้องกันตนเองตามมาตรา
ครับ
กฎบัตรสหประชาชาติมาตราที่ 51 นะฮะ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการสิทธิในการป้องกันตนเองเนี่ยผมว่าการอ้างในลักษณะนี้เนี่ยมัน เหมือนกับเป็นการย้อนเก็บ ของสหรัฐอเมริกาอย่างเจ็บแสบมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า ตุรกีเนี่ยมองว่ากลุ่มเคิร์ด YPG เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้าย นะฮะแล้วก็มีความสัมพันธ์หรือว่าเป็นเครือข่ายของกลุ่ม PKK ซึ่งสหรัฐอเมริกาเองก็มองว่ากลุ่ม PKK เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ้างสิทธิ ปกป้องตนเองตามมาตรา 51 เนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกา ใช้การอ้างในลักษณะนี้เนี่ยนะฮะในการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายต่างๆทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นในปากีสถานในอัฟกานิสถานหรือในเยเมน นะฮะทีนี้ไอ้ตัวหลักการของไอ้
ครับผม
การอ้างสิทธิ์ตรงนี้นะฮะหลักการก็คือว่า อาจจะโจมตีหรือว่าจะใช้กำลังได้ก็ต่อเมื่อ เราถูกโจมตีก่อน ถึงจะใช้
อืม
การตอบโต้ได้ทางทหารนะครับแต่มันก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าการชิงโจมตีก่อนนะครับหมายความว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ ศัตรูหรือข้าศึกเนี่ยนะฮะมาโจมตีเราก่อนถ้าเราเห็นว่าประเมินแล้วว่า เรากำลังที่จะตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามเนี่ยสามารถที่จะ ชิงโจมตีก่อนได้ นะครับ
ครับผม
ที่ผ่านมาสหรัฐก็ใช้หลักนี้ในการ โจมตีนะกลุ่มติดอาวุธต่างๆทั่วโลก
อืมครับผม
นะครับ ทีนี้ตุรกีก็เลยอ้างบ้างนะฮะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ย ใช้ไอ้หลักตรงนี้ในการ อ้างสิทธิในการป้องกันตนเองได้เนี่ยตุรกีก็สามารถที่จะ ทำได้เช่นกันนะครับโดยไม่ต้องรอให้ถูกโจมตีก่อนนะครับอันนี้มันเป็นการย้อนเกตที่ผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาก็ ตอบโต้ลำบากนะฮะ
ครับ
กับเหตุผลนี้ของตุรกีเพราะอเมริกาก็ใช้เหมือนกันนะ
ครับผมครับผมนี่ฮะมาดูที่เรื่องของมุมมองของYPG กันบ้างฮะซึ่งตุรกีเนี่ยยืนยันฮะว่า YPG เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ PKK แล้วก็เป็นผู้ก่อการร้ายไม่ต่างจาก PKK ส่วนสหรัฐเนี่ยกลับมองอีกแบบหนึ่งก็คือ PKK เป็นก่อการร้ายจริงแต่ว่า YPG เนี่ยไม่ใช่ทำไมจึงมีมุมมองที่แตกต่างกันแบบนี้ฮะ
ครับคือ ความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง YPG กับ PKK เนี่ยนะสำหรับตุรกีก็มองว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะเอากลุ่ม YPG เนี่ยไปรวมกับ กลุ่มติดอาวุธ ที่สหรัฐอเมริกาใช้คำว่ากลุ่มติดอาวุธสายกลาง
ครับ
ในการ ทำสงครามกลางเมืองในซีเรียเนี่ยแล้วก็ไปติดอาวุธให้กับพวกนี้นะครับผมคิดว่า มันยังมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่นะครับมันก็คล้ายๆกับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับ กลุ่มตาลิบันกับกลุ่มอัลกออิดะห์ นะฮะถ้าสหรัฐอเมริกาบอกว่ากลุ่ม
ครับผม
อัลกออิดะเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ากลุ่มตาลิบันเป็นกลุ่มก่อการร้ายด้วยนะฮะเหมือนกับที่อเมริกาเคยบอกมาอันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่มีความเชื่อมโยงกันอยู่นะตุรกีก็จะมองว่า YPG เนี่ยก็เป็นกลุ่มก่อการร้าย นะครับเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับผม
PKK ในลักษณะเดียวกันกับที่ตาลิบันเป็นส่วนหนึ่งของอัลกออิดะนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมคิดว่าและอย่างหนึ่งก็คือ อเมริกาก็ติดอาวุธให้กับกลุ่ม YPG มาโดยตลอด
ครับ
นะครับใน สงครามกลางเมืองในซีเรียอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คง หลีกเลี่ยงยากนะฮะที่จะขัดแย้งกันในประเด็นนี้ครับผม
ครับผมครับผมท่าทีของนาโต้ฮะเกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้ของตุรกีเป็นอย่างไรบ้างฮะอาจารย์ครับ
ครับ ผมคิดว่านาโต้เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะ วางตัวลำบากนะฮะแล้วก็คงจะต้องมีการเรียกประชุมกันนะครับทีนี้ถ้าเรามองนาโต้เนี่ยนะฮะมองจากสมาชิกของนาโต้นะฮะอาจจะมีปฏิกิริยาไปในทำนองว่า
ครับ
ไม่เห็นด้วยกับ ปฏิบัติการของ ตุรกี
ครับผม
นะฮะถ้าเรามองเป็นรายประเทศที่เป็นประเทศสมาชิกนะฮะแต่ถ้ามองในภาพรวมขององค์กรเนี่ยผมคิดว่าวางตัวลำบากเพราะว่าสิ่งที่นาโต้ห่วงที่สุดก็คือ การเผชิญหน้าการปะทะกันเองของสมาชิกนาโต้นะเพราะว่าสหรัฐอเมริกากับตุรกีก็เป็นสมาชิกของนาโต้นะฮะและที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปรากฏการณ์ที่
ครับ
นาโต้เนี่ยนะสมาชิกเผชิญหน้ากันเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะว่านาโต้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมานะครับ เป็นองค์กรความร่วมมือทางทหารที่ เอามา ต่อสู้กับกองกำลังนะฮะทางทหารหรือยันกันกับ ของ โซเวียตในยุคสงครามเย็นนะฮะฝั่งคอมมิวนิสต์
ครับผม
ทีนี้มันก็ยังไม่เคยมีไอการเผชิญหน้ากันของประเทศสมาชิกเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งของนาโต้ที่จะต้องทำยังไงให้วางตัวเป็นกลางนะถ้าบอกว่าอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะว่าถ้าบอกว่าปฏิบัติการของตุรกีเนี่ยมันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม
ครับ
นะครับว่า ก็อย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาก็ใช้ปฏิบัติการแบบนี้อ้างสิทธิแบบนี้ในลักษณะเดียวกันในการใช้ปฏิบัติการทางทหารในที่อื่นๆทั่วโลกเนี่ยฮะตรงนี้ผมคิดว่า นาโต้เนี่ยต้องคิดหนัก
อืมครับผม
ครับแล้วถ้าวางตัวไม่เป็นกลาง นะวางตัวไม่เหมาะสมหรือเอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย นะมันก็จะทำให้ สมาชิกนาโต้อื่นๆเนี่ยนะฮะไม่มั่นใจไม่ไว้ใจ นะฮะไม่เชื่อมั่นใน การทำหน้าที่ของนาโต้อีกต่อไป ตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญนะต้องจับตามองอีกนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับจึงจะเห็นท่าทีที่ชัดเจนของนาโต้นะครับ
ครับผมครับผมทีนี้ฮะทางด้านของอัรดูกานออกมาประกาศชัดเจนว่าพื้นที่อัฟรินเนี่ยยังไม่พอจะมีการขยายปฏิบัติการไปยังเมืองมันบิดด้วย คาดการณ์ว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันเองระหว่างตุรกีกับสหรัฐอันนี้เป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะฮะอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าปัญหาเรื่องเคิร์ดเนี่ยตุรกีให้ความสำคัญมากนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยตุรกีก็มีปัญหากับสหรัฐอเมริกาใน ประเด็นนี้มาแล้ว นะฮะโดยตุรกีเนี่ยเคยบอกเลยนะฮะว่า สหรัฐอเมริกาต้องเลือกระหว่างเคิร์ดกับตุรกี นะฮะ YPG หรือตุรกีสหรัฐอเมริกาต้องเลือกนั่นแปลว่าตุรกีค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดนะครับในจุดยืนตรงนี้นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าตุรกีเนี่ยแสดงท่าทีชัดเจนนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาต้องหยุดที่จะสนับสนุนนะกลุ่มที่ตุรกีมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือไม่ก็ต้องเผชิญหน้ากันนะครับตรงนี้ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าตุรกีกำลังส่งสัญญาณว่าตุรกีไม่มีทางเลือก
ครับ
นะฮะนอกจาก จะเดินหน้าในปฏิบัติการแบบนี้นะครับถ้าสหรัฐอเมริกายังเข้ามาแทรกแซง นะปัญหาใน ซีเรียนะครับหรือเข้ามาสนับสนุนกลุ่มเคิร์ดนะฮะแทนที่จะปล่อยให้ตุรกีกับเคิร์ดนะฮะได้เจรจากันนะฮะหารือกันตกลงกันเนี่ยแต่ถ้าเข้ามาแทรกแซงในลักษณะนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องเผชิญหน้ากันนะครับแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูนะฮะ ความเด็ดขาดของตุรกีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งอย่าลืมว่าตุรกีก็เคยสอยเครื่องบินของรัสเซียร่วงมาแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะ เผชิญหน้ากันจะปะทะกันนะครับทีนี้คำถามหนึ่งก็คือว่า ปฏิบัติการของตุรกีเนี่ยซึ่งมันจะสุ่มเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะตุรกี จะได้ไม่คุ้มเสียหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมคิดว่าก็น่าสนใจ นะครับแต่ถ้าเรามองในมุมของตุรกีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตุรกีเนี่ย อาจจะใช้คำว่า ไม่มีทางเลือก นะฮะถึงทำแบบนี้ก็โดนหรือไม่ทำก็โดนภัยคุกคามในอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตุรกีจึงตัดสินใจที่จะ ใช้มาตรการที่ค่อนข้าง เด็ดขาดแล้วก็แข็งกร้าวนะครับเพื่อในทางหนึ่งเนี่ยมันก็วัดใจ นะฮะหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะฮะที่จะมีจุดยืนยังไงต่อสถานการณ์ตรงนี้ นะครับ
ครับ
สหรัฐอเมริกา นะฮะจะยังหนุนหลังเคิร์ดนะฮะหรือว่าพยายามเข้ามามีบทบาทต่อไปหรือไม่อย่างไรนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้อาจารย์ฮะปฏิบัติการกิ่งมะกอกในครั้งนี้เนี่ยจะสำเร็จเหมือนปฏิบัติการโลเฟรติส โรยูเฟรติสหรือไม่ฮะอาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับขอทวนอีกทีนะครับไม่ค่อยได้ยินครับ
ครับผม สุดท้ายฮะปฏิบัติการกิ่งมะกอกในครั้งนี้ฮะที่เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วเนี่ยจะสำเร็จเหมือนปฏิบัติการโลยูเฟรติสที่ตุรกีเคยปฏิบัติการมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ผมคิดว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ถ้าเรามองจากปัจจัยหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแสดงแต่ละตัวเนี่ยก็มีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายของตัวเองอยู่นะฮะอย่างเช่นตุรกีเนี่ยต้องการที่จะรักษาความมั่นคงของตัวเองแต่ว่าในมุมของรัสเซียเนี่ยนะฮะก็มีการวิเคราะห์กันว่าการที่รัสเซียไฟเขียวให้ตุรกีโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็มีวาระเหมือนกันสำหรับรัสเซียก็
ครับ อืมครับผม
คือต้องการให้ดึงตุรกีไปเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกานะในลักษณะของสงครามตัวแทน นะครับแล้วก็ ต้องการที่จะให้ตุรกีเนี่ยจัดการกับกลุ่มเคิร์ดที่เป็นแขนเป็นขาให้กับสหรัฐอเมริกาในตอนนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสหรัฐอเมริกาเองนะบางทีอาจจะไม่ได้ต้องการเผชิญหน้ากับตุรกีแต่ต้องการดึงตุรกีเข้าสู่สงครามเพื่อให้ไปเผชิญหน้ากับ
อืมครับผม
ซีเรียเพื่อให้ไปเผชิญหน้ากับเคิร์ดเผชิญหน้ากับอัสซาดซึ่งอัสซาดเองก็เป็นพันธมิตรของ รัสเซีย
อืมครับผม
นะเพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่ามันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับแล้วปฏิบัติการเนี่ยนะครับมันก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูการตัดสินใจแล้วก็จุดยืนของหลายๆฝ่ายครับผม
ครับผมครับผมนี่ขอบคุณอาจารย์นะครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์